สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็ เพิ่งตื่นนอนนะคะ วันนี้นะคะเราก็ จะมาถ่ายนะคะ ระหว่างหนึ่งวันที่เราใช้เวลาเลี้ยงลูกอยู่ในโรงพยาบาลนะคะว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพิมพ์เข้าพาลูกเนี่ยเข้าโรงพยาบาลแต่เมื่อวานตอนเย็น นะนี่ตื่นมานี่คือแบบยังไม่ได้เตรียมเสื้อผ้าคือไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยเสื้อผ้าแปรงสีฟันยาสีฟันคือ เทียบที่ล้างหน้าที่อาบน้ำคือไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่คิดว่าลูกจะนอนโรงพยาบาลเนาะอืมซึ่งวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายดูว่า ภารกิจคุณแม่นะที่เลี้ยงลูก อยู่โรงพยาบาลหนึ่งวันนะคะ ต้องทำอะไรบ้างนะคะ อันนี้ นี่ก็ตื่นแล้วอันนู้น คนนี้ป่วย คนนี้ไม่ป่วย พี่ชายไม่ป่วย น้องสาวป่วย นี่เออนอนต่อนี่นะคะเนาะ นี่คือแบบเพิ่งจะตื่นนอนอืม แล้วเดี๋ยวนี้เราจะดูกันนะคะ นี่นะคะเราก็กำลังพ่นยา พ่นยา เป็นอะดีนอยด์โตนะคะ อืม นี่คือ ภารกิจตื่นนอน แรกของเรา เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าวันนี้แบบเราจะทำอะไรบ้างนะคะขณะที่ลูกเข้าโรงพยาบาล นี่นะคะ ตื่นกันแล้ว เปิดผ้าม่านลูก เปิดผ้าม่านเร็ว เปิดได้ไหม อ่าอ่าเปิดผ้าม่าน ตื่นมาแล้วก็การ์ตูนแต่เช้าเลย นี่นะคะมาไปดูกันว่ามี ยา อะไรหรือเปล่า นี่ยาก่อนอาหาร มามิลินมากินยาเร็วมา กินยา ก่อนอาหารนะคะ มาปึ๊บ นี่คือจะมีก่อนอาหารสองตัว กินยานะคะ เนี่ยไอ แล้วก็ไอแบบไอเยอะมาก อันนี้ก่อน กินยา ตึ๊บปู เอ้า ลูก ไอพอดีอีก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ ไอพอดี <laughs> กินยาแล้วไอพอดีอะไรกินนะกินนี่ อืมไอกินน้ำ กินน้ำนี่ลูกอ่ะ เวเอาน้ำให้น้องหน่อย เวหยิบกระดาษทิชชู่ให้ม้าหน่อยลูก นี่กินน้ำ <laughs> ไอพอดีกะ ยาหกไปหน่อย เวลากระดาษชู่ให้มาหน่อยอะกระดาษชู่ อันนี้คือก่อนอาหารนะคะ ป่ะแล้วก็จะไปกินอาหารกัน คือแบบเยอะแยะมากมายไปหมด เมื่อวานแพมเพิร์สก็ไม่ได้เตรียมมา ก็เลยจะต้องซื้อนมกับซื้อแพมเพิร์สไว้
พี่เว
เอาไปเอาไปเช็ดเลยลูก นี่อันนี้ก็คืออาหารโรงพยาบาลนะคะ อาหารเด็ก ของเด็ก อันนี้ก็จะเป็น เอ่อกะเพราหมูแบบไม่เผ็ด นะ นี่ก็ จะเป็น ต้มจืด นี่ก็จะเป็นข้าวสวย กินข้าวเลยไหมลูก กินข้าวเลยไหม
ยัง
กินข้าวเลยไหม กินแล้วเอาเวกินข้าวเลยไหม เวกินข้าวเลยไหมครับ
ยัง
อยากกินเลยไหมครับ นี่นะคะ เข้าโรงพยาบาลเนี่ย เราก็จะได้หนึ่งเซตแบบนี้เอาเวกินน้ำลูก ข้าวโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ เราก็จะได้หนึ่งเซตแบบนี้เนาะ แล้วทีนี้เราก็จะมาแบ่ง ลูกมีสองคน เราต้องมาแบ่งข้าวให้ลูกๆ โอ้ยนี่อาจารย์แก้ว
ไม่เอาหมูด้วยหมา
เวเอาหมูด้วยใช่ไหมลูก
ใช่เวชอบกินหมู
โอเค เดี๋ยวเวใช้จานนี้ น้องลินใช้จานนี้ โอเคไหม
โอเค
อืม เอามาทำให้
ช้อนมีไหมอ่ะ
ช้อนมีค่ะ พี่ไม่เปิด เว้ของพี่ลีน อันนี้ของไมเว โอ้ยตัวเล็ก กินผลไม้ก่อนแล้วเอาเวจานนี้ไปเวฟนั่งกินตรงนี้ น้องจานนี้ ไปนั่งนู้น นี่นะคะไปค่ะเดี๋ยวเอาเด็กๆกินข้าวก่อนนะคะ
มา
มาภารกิจต่อไปไปล้างจมูกกัน ล้างจมูกกันในห้องน้ำอยู่นี่ ไป อ่ะเทมา อ่าเข้าไปล้างจมูกกันนะคะ นี่นะคะถ่ายเอง <laughs> เดี๋ยวจะตั้งกล้อง นะคะอันนี้ก็คือ สลิงล้างจมูกนะคะคือถ้าถ้าคือปกติอยู่บ้านเนี่ยพิมจะใช้ใหญ่กว่านี้นะแล้วก็ จะเป็น น้ำเกลือ นี่ เกลือนี้เอาไว้ล้างจมูก มาค่ะไป
อุ้มมา
ตั้งกล้องแป๊บ เอามาไม่ไม่รีบมาก่อนมา รีบมาเลยมา ชูบอืมยืนหูขี้มูก หูขี้มูกเต็มเลยมาจากล้างหน้าอยากไปกินขี้มูกดิมานี่ ล้างหน้าก่อน อืม ล้างหน้าก่อน ล้างจมูกแล้วก็เดี๋ยวอาบน้ำเลยมาอาบน้ำให้ โอเคไหม มา จะเลี้ยงเด็กจัง หนึ่ง สองก็หนึ่งสอง อื้อหือขี้มูกเหนียวเลยเป็นไงเวเปื้อนไหม เหนียวอีกเลย มาหนึ่งสอง ล้างหน้าหน่อย ขี้มูกน่ะเหนียวมากเลยลูก อีกอีก หนึ่ง โอเคยิ้มหวานยิ้มหวานหนึ่งทีค่ะยิ้มหวานเยี่ยมเยี่ยมทำไงคะเยี่ยม เก่งมากไป ต่อมาของคนโต คนโตต้องล้างห้องน้ำหนึ่งสอง โอ้ยอย่าพึ่งนะเหนียวมากเลยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เห็นไหมน่ะน้ำมูกเหนียวมากเลย หนึ่งสอง อีกอีกอีก อย่าเสื้อเปียกนะลูกว่าเสื้อผ้าไม่ได้มาเปลี่ยนเดี๋ยวรอป้ามาให้ หนึ่งสอง อืม
ได้ ไม่หกได้ไหม
อืม น้องลินมาเช็ดผมให้แห้งมาเร็วมาลูกมา อ่า ดูลูกก่อนนะคะ แม่มั่งแล้วนะคะ ทุกคนเราจะมาล้างหน้ากันนะคะ ซึ่งคืออย่างที่บอกว่า คือเรามาโรงพยาบาลโดยที่แบบว่ามันกระทันหันโฟมล้างหน้าคือแบบเจลล้างหน้าของพิมพ์คือครีมคืออะไรทุกอย่างคือไม่ได้เตรียมมาเลย สุดท้ายก็ต้องไปซื้อสบู่นะคะ ซื้อสบู่ที่เซเว่นและก็ที่สำคัญเนาะ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ซื้อแบบอะไรที่ล้างหน้าเลยแล้วคือเราก็จะใช้เงี้ยล้างหน้าคือบอกตรงๆว่าเสี่ยงตายมากนะคะเสี่ยงตายมาก อืม คือถ้าเป็นเมื่อก่อนนะหน้าก็จะแบบใช้อย่างเงี้ยไม่ได้เลยสิวขึ้นสิวขึ้นตลอดเพราะว่าหน้าแพ้ง่ายมากนะคะ ตอนนี้ก็คือหน้าเราแบบแข็งแรงขึ้นเยอะมากแล้ว อืมมาค่ะแล้วส่วนแปรงสีฟันนะคะ อย่างที่บอกเราก็ไม่ได้เอามา ผ้าอนามัยก็ไปซื้อ ซื้อที่เซเว่นนะคะ นี่ทุกคน พอเข้าโรงพยาบาลมาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีแบบเป็นเซตแบบนี้ให้เนาะเขาก็จะมีเป็นแปรงแปรงสีฟันของโรงพยาบาลแปรงสีฟันให้รอดตาย ไปหนึ่งรอบหนึ่ง อาบน้ำอยู่นะคะ อ่า ลูกก็มายืนรออาบน้ำ มนุษย์แม่นะคะ โอ้โห สุดๆไปเลย ทำธุระ ก็มายืนเฝ้า <laughs> มันเป็นยังไงมาลูก เป็นยังไง ไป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  อันนี้ข้าวเที่ยงนะคะ ข้าวเที่ยง บ้านนี้จะปล่อยให้กินเองนะคะ จะไม่ป้อน พอเขากินเองจนชินแล้ว ทีนี้พอจะป้อนแล้วเขาก็ไม่ให้ป้อนแล้ว นี่วันนี้ข้าวเที่ยงก็จะเป็นข้าวต้มหมูทั้งคู่เลยนะ นั่งดูการ์ตูน ส่วนแม่ก็นั่งตอบลูกค้าอยู่นะจุดนี้นะคะ ของก็อยากจะขายลูกก็ป่วย ตัวแทนก็ต้องดูแล สุดปังไปเลยจ้า <laughs> โหดูน้องนั่ง น้องนั่งแบบ อื้อหืออร่อยไหมคะ อ้าวน้อง น้องเคี้ยวด้วยสิ น้องจะกลืนเลยไม่ได้
เนี่ยเวไม่กลืนเลย
อืมอื้อหือ เออ เวเก่ง อันไหนเวกิน โอ้โห อร่อยไหมเว อร่อย อย่ากลัวพี่นะน่า ไปเลย
มันเก่ง
ว้าย กลัวพี่นะน่ะ <laughs> นั่งเฉยเมื่อกี้วิ่งหนีรอบห้องเลย ขอบคุณนะคะ นี่พ่นยาน้อง อ้าวยานะ พี่ยังอยู่นะ พี่ยังไม่ไปนะ เด็กกลัว เด็กกลัวพยาบาลว้าย มีเด็กกลัวพี่พยาบาลว้าย มีเด็กกลัวพี่พยาบาล <laughs> มีเด็กกลัวพี่พยาบาล เด็กโดนดูดน้ำมูกไปนะคะ ก็เลยพาไปเซเว่น ไปเซเว่น พาไปเซเว่นนะคะ โอเคไหมอ่ะไปลิฟต์มาแล้วอ่ะค่อยๆเวค่อยๆลูก ไป อ่ะไปค่ะ นี่นะคะ พามาเซเว่นนะคะ นี่ก็คือ นี่คือข้างล่างโรงพยาบาล โรงพยาบาลศรีสวรรค์ นครสวรรค์ ไปค่ะ เราจะไปเซเว่นกันเอาใส่ตะกร้าเลยไหนไหนขอดูดิในตะกร้ามีอะไรมั่ง
อันนี้ของเวนะ
อ่า อยากกินทีเดียวหมดนะ รู้ว่ามันเยอะ รู้ไหม
มันไม่เอา
นี่ โอ้โห ลูก สองร้อยกว่าบาท สองร้อยกว่าบาท เข้าเซเว่น สองร้อยกว่าบาท ลูกเอ้ย ไป นี่นะคะ ถึงห้องแล้ว นี่นะคะ ของเด็ก โอ้โห กินแบบ
เวอยากเอานี่
ดุดันมาก
เอานี่
สองร้อยกว่าบาท
มาไก่ให้หน่อยครับ
กินไหมครับ หิวไหมครับ แล้วเบจะแบ่งน้องไหมครับ น้องลินอร่อยไหมคะ อ่า วิธี <laughs> เราให้เพื่อนไปซื้อแพมเพิร์สมาให้แพมเพิร์สหมด คนหนีงาน
สวัสดีค่ะ
<laughs> อันนี้
สวัสดีค่ะ
อืม คือตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชั้นสาม
งานไม่ทำ
<laughs> งานไม่ทำ โอ้โห เพื่อนเพื่อนอุตส่าห์ซื้อแพมเพิร์สมาให้หลาน ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ชั้นสาม
มึงเอามึงเอามึง
ถ่ายลง ถ่ายลง YouTube ตอนนี้เราก็
เขาจะได้รู้สิว่ากูไม่ทำงาน
อยู่ที่ เออ ตอนนี้อยู่ที่ชั้นสามนะ คือมาทำเรื่อง admit อีกคนนึง คือจริงๆแล้วเนี่ย admit เนี่ย คนเล็กอะ admit ไปแล้วก็คือ คนพี่เนี่ยผู้ชายเนี่ยป่วยอีก ก็เลย admit คู่ แต่ว่านอนห้องเดียวกันนะหุ้ยนี่หลานเห็นมึงหยิบตังค์อะเดินมาขอตังค์อะ
เออ
ขอตังค์ขอตังค์หน่อยเร็วขอตังค์ขอตังค์ยังไงคะ
ขอตังค์ทำไง
ขอตังค์ ขอตังค์นี่นะ
ขอตังค์ทำไง
ขอตังค์ คือจ้าก็เดี๋ยวจ้า จ้า
ไหนอะไม่เห็นตัวร้อนเลย
ร้อนแล้วมึงนี่ไม่รู้เรื่องแล้วแทน
ร้อน คนไหนป่วยยกมือขึ้น
นี่นะคะก็
คนไหนป่วย
สภาพตั้งแต่เมื่อวานคือยังยังไม่ได้อาบน้ำเลยตั้งแต่มา
เดี๋ยวมึงก็ติดโรคเนี่ย
นี่หนีงานไม่เดี๋ยวว่าติดแล้วเนี่ยมึงฟังเสียง
เฮ้ยอย่ามึงเป็นโควิดปะเนี่ย
โอ้โห อืม
เฮ้ย
โอ้เอามั่งไหม เอามั่งไหม เอามั่งไหม นี่นะคะตั้งแต่เช้านะเพิ่งจะได้อาบน้ำตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบสองแล้วนะคะทุกคน แม่ก็เพิ่งจะได้อาบน้ำนะตอนเช้านี้เป็นอาบน้ำตอนเช้าเป็นการสระผมในตอนเช้า ตอนหนึ่งทุ่มจะสองทุ่มแล้ว นะคะเนาะ นี่นะคะก็วันนี้ก็ภารกิจของคุณแม่แล้ววันนี้นะคะลูกชายอะ admit เพิ่มอีกหนึ่งคน admit เพิ่มอีกหนึ่งคน ลูกสาวก็คือดูคนเดียวสองคนนะคะเนาะแล้วก็คืนนี้นะคะเดี๋ยวก็ต้องอยู่พ่นยาอีกอะไรอีกยาวนานนะคะ
คุณยายยายอะ
โอเคก็เพราะฉะนั้นแล้วนี่ยามีรอให้พ่นแล้วเนาะก็วันนี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับคนที่แบบว่าเลี้ยงลูกอยู่โรงพยาบาลคนเดียว <laughs> เหงาๆประมาณนี้นะคะเนาะซึ่ง ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้วนไปลูปๆเดิมนะคะแล้วก็คือตอนกลางคืนเราก็จะต้องมาพ่นยาให้ลูกอีกรอบสุดท้ายรู้สึกว่าน่าจะเป็นประมาณเที่ยงคืนเนาะแล้วก็อีกทีหนึ่งก็ประมาณหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าก็ประมาณนี้นะคะโอเคก็บ๊ายบาย Good night นะคะทุกคน <laughs> Good night.